ห้าพัน บาทสวดสวดพี่น้อง สาธุบุญครับพี่สาวครับ อ่าเอาได้ป่ะพี่
เอาเงาไปดิ
ป้าเอิญสั่งน้องพี่น้องครับเอาอะไรเพื่อน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอ birthday ก่อนได้ไหม
birthday ใครอ่ะ
นี่ไง ยืนอยู่นี่ไง
ออกมาเสิร์ฟพี่
อ๋อได้ได้
เซอร์ไพรส์นะเนี่ย
นิดโอเคอ่า
ได้
อ่า
Happy birthday
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday เค้กมาแล้ว Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you พี่นิดพี่นิด Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
ให้โชคดีสุขขีวัน
Happy birthday สมศรีวันเกิด สิ่งประเสริฐในวันตั้งใจเค้กมาแล้วเค้กมาแล้ว
ในวันตั้งใจ ให้สุขสมดังฝันใฝ่ ให้แจ่มใสทุกวันทุกคืนให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ สิ่งที่รักมากมีหวานชื่นทำสิ่งใดขอให้เรื่องราบรื่นอายุยืนปลอดโลกปลอดภัย
ให้ความรัก อายุยืนปลอดโรค
Happy birthday to you Happy birthday to you
Happy Happy birthday เฮ้ยเฮ้ย Happy
Happy birthday Happy birthday
Happy โอ้โห
ในนามของลูกชายนะครับวงฮันเนลน้องฟอร์ดด้วยนะครับน้องเจเจที่อยู่รอบรอบนี้นะ
น้องฟอร์ดน้องฟอร์ด อ่า
ก็อวยพรวันเกิดให้แม่นิดนะครับพี่สาวของเรา
ครับผม
นะครับมีความสุขมากๆครับก่อนอื่นให้พี่ประธานฮ่างอวยพรก่อนและพี่ปู้ด้วยครับ
โอ้โหมึงให้คนอายุสูงอายุอวยพรเลยเหรอ
เออ เฮ้ยกูยังไม่แก่เพื่อน
อ่าอ่าตามอายุตามอายุ
อ่ะพี่ปู้พี่ปู้มา
ตามอายุ อ่ะก็โอ้โหวันนี้เป็น
เดี๋ยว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 ขาดเสียโตโต้อ่ะ
เซอร์ไพรส์มาก
อ่ะไปละโอ้เหรอ
เอ อ
เอาพี่ปู้พูดหน่อย
อ่ะ
เดี๋ยวให้พี่ปู้พูดก่อนครับอ่ะ
พี่ปูครับเชิญครับ
อ่ะ มากันครับขอให้พี่นิดเนาะ ร่ำร่ำรวยๆอย่าเจ็บอย่าจน
ครับ ครับ
ตลอดไปครับผม
นี
พี่ประธานครับ
่
ก็ขอให้พี่นิดนะครับอยู่เป็นร่มโพล่มไทร
ลุงอ้วนฮะ
ให้พี่เสียงผิวได้เกาะอยู่อย่างนี้นานๆไปนะครับผม
ครับผม
ก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผม
อืม
ครับอ่ะลุงอ้วนไหนละพี่ใหญ่ของเรา
ลุงอ้วนลุงอ้วนนี่
ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆร่ำร่ำรวยๆกิจการรุ่งเรืองตลอดไปตลอดไปครับ
อ่า
พี่ฝ้ายครับ
ขอให้น้องนิดนะฮะ
เฮ้ยเฮ้ยพี่พี่พี่
พี่พี่
ไม่อยากให้เด็กลง
อ๋อ
อ่าจงมีแต่ความสุขความเจริญตลอดไปสำคัญเลยก็สุขภาพต้องแข็งแรงนี่
ฮันแนวครับฮันแนว
ฮันแนวฮันแนว
ครับก็ขอให้แม่เป็นที่น่ารักแบบนี้กับพวกเราลูกๆ แล้วก็เพื่อนๆน้องเจอย่างนี้นะครับผมแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับร่ำรวยยิ่งขึ้นไปครับผมกับแม่
ครับ ครับ ผม
Happy Birthday ครับ
สุขล้นๆได้พี่สาวเด้อขอกลับมาเพลงบ้า Happy birthday to you ขอบคุณครับ ไม่รู้ว่าเจ้าภาพมีอะไรจะพูดหรือเปล่านะฮะวันนี้เอาบอกเจ้าหน่อยได้เลย
อ่าสักหน่อยสักหน่อยโอ้วันนี้คนล้นหลามเลย
ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ทั้งที่มาร่วมงาน ทั้งที่มาช่วยข้างบนเวทีนะคะ
ครับ
งานนี้ไม่สำเร็จแน่นอนถ้าขาดทุกๆคนนะคะ งานหน้าไม่แน่อาจจะมีอีกนะคะ
นี่เอาหน้าหนาวเลยใกล้จะถึงเนี่ย
สุดยอดครับผม
เอาหน้าหนาวต่อเลย เออโอ้ฮันแนวแหมมึงสบายตัวแล้วมึงก็แหมทีนี้หางานกินเหล้าได้บาทนี่
ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่นิดคะ พี่นิดฮะ ประมาณยอดคร่าวๆตอนนี้จะให้ลงมาเลยประมาณกี่กี่บาทคะกี่บาทฮะ
ตอนนี้นะคะ หลายๆท่านอยากทราบไหมคะว่าเท่าไหร่
ยอดยังไม่นิ่ง
ยอดยังไม่นิ่งนะคะ ตอนนี้ เราร่วมสมทบทุนได้เงินอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นบาทค่ะ
โอ้โห โอ้โหสุดยอดเลยนะครับนี่ฮะกับพวกเราทำบุญร่วมกันวันนี้
พี่ฝ้ายฮะ
ครับ
นอกจากพวกเราจะอวยพรแล้วอยากจะฟังความรู้สึกลูกชายคน
เอาหน่อยเอาหน่อยอ่าเอ้ยถือถือเค้กอ่านี่ลูกชายก็รอเราเอาการ
ลูกชายนะฮะ
นะครับลูกชายของพี่นิดนี่ไม่ต้องห่วงครับ
ขันแม่นขวัญมีหีเป็นลูกไผ่แน่นอน
เออ
ก็ ด้วยความที่เป็นพี่ชายนะครับ ก็อยากจะ สื่อสารผ่านเจเจน้องชายด้วย ก็ อยากให้แม่นะครับมี ความสุขนะครับ แล้วก็ปราศจากความทุกข์ที่ที่เจอด้วยด้วยกันแหละ นั่นแหละ ก็อยากให้ แม่นั้นผ่านพ้น ความทุกข์ไปด้วยกัน ครับ ก็ ขอให้แม่มีความสุขแล้วก็ ความเจริญรุ่งเรืองไปพร้อมๆกันครับ
ขอภาพประทับใจได้ไหมก่ราบแม่แล้วก็กอดแม่หน่อยฮะ
นี กอดกอดไอ้กอดกันกอดกันนี่ น่ารักนะฮะ ก็สุดยอดนะครับวันนี้เป็นวันเกิดนะครับ ทั้งทีนะฮะนี่ขอบคุณมากๆครับขอบคุณ